แอนนา เฉลยเล้ว แม่แตงโม รู้สึกอะไรกับเบิร์ดหลังลือสะพัดเกาะกระแส ขอญาตพูดหน่อยเถอะเห็นข่าวนี้แล้วโมโหวะแม้จะ move on เร็วก็ไปก่อนเลยพอดีคนเขารักแตงโมจริง จากกรณีที่ก่อนหน้านี้แคนดี้รากแก่นถึงกับทนไม่ไหวได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าแม้ ไม่มีสิทธิ์บงการชีวิตใคร ตอนนี้ที่คนสนใจแม้เพราะเป็นแม่แตงโมที่ทุกคนรักไม่ใช่เพราะแม้เป็นแม่อย่าหลง ขอญาตพูดหน่อยเถอะเห็นข่าวนี้แล้วโมโหวะแม้จะ move on เร็วก็ไปก่อนเลยพอดีคนเขารักแตงโมจริง เลยเดินหน้าต่อตามนี้นะ ที่สำคัญจบงานคนที่จะไม่มีอนาคตคือใคร ไม่ใช่เบิร์ดแน่เพราะเบิร์ดคือคนที่ถูกเลือก รอพบกับสโตเนอร์ BKKX กับแล้วแม้จะเลิกพูดว่าเบิร์ดเกาะ บอกเลยข่าวนี้ทำขึ้นจริงๆ อ่านดู แม่แตงโมชี้แจงบอกให้เบิร์ดเลิกสนใจลูกสาวตัวเองได้แล้ว แตงโมก็ตายไปแล้ว ตรงส่วนนี้ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันอีก ถ้ามากกว่านั้นถือว่าละเมิดสิทธิผู้ตาย วันที่ 23 แม่ดาราสาวแตงโมนิดาชี้แจงกับแฟนหนุ่มของแตงโม เบิร์ดผ่านการนัดพบกันที่บ้าน ได้บอกกล่าวว่าตรงส่วนนี้เบิร์ดออกตัวมาเกาะลูกสาวตัวเองเกินไป อยากให้เบิร์ดไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ไม่ต้องมาจมปลักกับคนที่ตายไปตรงนี้แม่จะเป็นคนรับหน้าที่เก็บแตงโมไว้ในใจให้เอง และแม่ยังเล่าอีกว่าเบิร์ดเกาะกินแตงโมมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ปัจจุบันเบิร์ดขายเสื้อผ้าไม่ออก เลยเกาะกระแสแตงโมเพื่อให้มีคนมาสนใจสินค้าตัวเอง และล่าสุดแอนนาเฉลยเล้ว แม่แตงโม รู้สึกอะไรกับเบิร์ดหลังข่าวลือสะพัดว่าเกาะกระแสลูกสาว โดยแอนนานั้นก็ได้โพสต์แล้วครั้งแรกว่าเมื่อวานโทรคุยกับแม่ แม่เพิ่งชมเบิร์ดเองว่าเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดตั้งแต่โมมีแฟนมาคือเบิร์ดที่ไม่หาผลประโยชน์จากโม ตื่นมาเจอหัวข่าวอีกแบบแอนนาว่าน่าจะเข้าใจผิดนะคะ เพราะเบิร์ดนี่คนดีมากๆเลยนะ แอนนาการันตีเลยว่าผู้ชายคนนี้ดีมาก